คืนหมาหอน ช่วงกระทู้หลอนจากพันทิป ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้พี่หมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หมา
เรื่องของสมาชิกพันทิปหมายเลข เจ็ดแปดหกสี่หนึ่งเจ็ดสาม ห่างหายไปนานกับการเล่าเรื่องผี ส่วนตัวเราเองเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เคยได้เจอแบบจังๆสักครั้ง ส่วนใหญ่มาในรูปแบบไม่แน่ใจว่าใช่ปะวะ แต่มันมีอีเพื่อนในกลุ่มสมัยเรียนอยู่คนหนึ่งที่มันบอกเสมอว่ามันเห็นผี และแทบทุกครั้งที่ไปกับมัน ไม่มีเรื่องเฉียดตายก็มีเรื่องหลอน ชื่อไออาร์ม ชื่อในวงการที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือ นางอารีกระเทยควายหัวใจมด และเรื่องนี้มันก็มีอยู่ว่าช่วงนั้นก่อนเรียนจบ อาจารย์ได้มีกิจกรรมให้นักศึกษาเป็นค่ายอาสา เพื่อเก็บคะแนนก่อนเรียนจบ เราก็เลยเลือกลงพื้นที่แถวโรงเรียนแถวอีสาน เพื่อทำห้องน้ำโรงเรียนเป็นเวลาสี่คืนห้าวัน ไอ้สองสามวันแรกมันก็ปกติดีแหละ แต่เรื่องมันเกิดเมื่อเข้าวันที่สี่หลังจากเข้านอนกันตามปกติ อยู่ๆนางอารีมันก็บอกว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำเลยมาปลุกเราไปเป็นเพื่อน เพราะมันกลัวทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้โดยเฉพาะผี ตอนที่มันปลุกน่าจะเวลาประมาณตีสองตีสามเลยต้องลุกไปเป็นเพื่อนมันทั้งนั้นที่ก็โคตรง่วง ด้วยความที่ตัวบ้านกับห้องน้ำมันอยู่ไกลกันพอสมควร เราก็เลยเลือกที่จะนั่งรอมันอยู่แทงหลังบ้าน ที่ห่างจากห้องน้ำไปประมาณสามร้อยเมตร รอมันประมาณสิบห้านาที มันก็เดินหน้าตื่นออกมาจากห้องน้ำและวิ่งปรูดขึ้นบ้านแบบไม่รอเราสักนิด เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หัน พอเราเดินตามมาถึงก็ถามมันว่าเป็นอะไรทำไมอยู่ๆก็วิ่งมาไม่รอกูเลย มันก็เลยเปิดผ้าห่มที่คลุมโปงอยู่ เหมือนกำลังจะเอ่ยปากบอกอะไรเราสักอย่าง แต่อยู่ๆมันก็ร้องกรีดแล้วพูดแต่ประโยคว่า หนูกลัวแล้ว แล้วและตัวก็สั่น และหงายท้องหลับนิ่งไปเฉยๆ พยายามปลุกก็ไม่ตื่น จนคนในบ้านตื่นและถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราที่จับต้นชนปลายไม่ถูกก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะคนต้นเรื่องอย่างนางอารีมันก็เป็นลมล้มพับไปแล้ว แม่ใหญ่ในบ้านก็เลยบอกว่า ให้เอาผ้าเอายาดมมาให้เช็ดตัวกับให้มันดมเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้น ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงมันก็ตื่น เลยได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเมื่อคืนก็วิ่งหน้าตื่นขึ้นบ้าน และก็กรี๊ดลั่นบ้านแบบนั้น มันก็เลยเล่าให้ฟังว่า หลังจากมันเข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกมาจากห้องน้ำเตรียมจะเดินไปหาเราที่นั่งรออยู่ แต่สายตาเหลือไปเห็นข้างๆห้องน้ำว่ามีคนนั่งยองๆอยู่ข้างห้องน้ำเลยคิดว่าเป็นเราที่นั่งปัสสาวะอยู่ เพราะห้องน้ำมันมีห้องเดียว ก็เลยเดินไปใกล้ๆ และเรียกชื่อเราเบาๆ แต่พอคนคนนั้นหันมา มันกลับเป็นยายแก่ๆคนหนึ่งกำลังเคี้ยวหนูตัวเป็นๆเต็มๆ และจ้องหน้ามัน มันบอกว่าตอนนั้นจะร้องกรีดแต่ยายคนนั้นเอานิ้วมือมาส่งเสียงจุจุที่ปาก และยิ้มให้มัน
มันเลยได้แต่ร้องไห้มาก ก้าวขาออกก็เลยรีบวิ่งหนีขึ้นบ้าน พอขึ้นมาถึงบ้าน ตอนที่เปิดผ้าห่มมา กะจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เราฟัง มันก็บอกว่ามันเห็นยายคนนั้น ห้อยหัวมาตรงหน้าต่าง และทำมือส่งเสียงจุจุเหมือนตอนแรก และจ้องหน้าตาขวาง แต่ปากยิ้ม มีคราบเลือดกับขนหนูติดอยู่ที่ซอกฟัน และภาพมันก็ตัดไปเลย หลังจากฟังที่มันเล่า ส่วนตัวเราเองเราก็รู้สึกว่า มันเอาอีกแล้วแล้ววะ มันเจออะไรแปลกๆอีกแล้ว แต่ก็ไม่เชิงไม่เชื่อเพราะถึงแม้ตัวเราไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริง จนป้าเจ้าของบ้านบอกว่า มันเป็นปอบยายนา บ้านมันอยู่แถวท้ายวัด ตอนแรกก็อาศัยอยู่ในแถวหมู่บ้านนี้ แต่โดนชาวบ้านไล่ หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสเก่าเห็นก็เลยเวทนา ให้ที่อยู่แถวท้ายวัด และบอกว่าอย่าไปสร้างบาปสร้างกรรมให้ใครอีก หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีสัตว์ให้หมู่บ้านตายเลย ต้นหลังจากเจ้าอาวาสมรณะ นี่แหละถึงมีคนเห็นซากนกซากหนูตายบ่อยๆ แต่ไม่เคยมีสัตว์ใหญ่ตาย
เรื่องของสมาชิกพันทิปหมายเลข แปดแปดสามสี่สามสามหก สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือเรากำลังจะไปบ้านแฟนที่อยู่สกลค่ะ แต่เรื่องเล่าบ้านแฟนทำเรากลัวมาก อันนี้เรารวบรวมมาจากที่แม่แฟนพูดกับแฟนเล่านะคะ อย่างแรกเลยคือยายแฟนเรา เขาบอกน่ากลัวมาก เพราะแกเป็นคนสายของดำ เลี้ยงผีเยอะ พวกปอบอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ ทำให้ในบ้านใหญ่มีแต่ผีไม่ดี เป็นผีจากของดำคือยายตายแล้วไม่มีคนสานต่อ แล้วแกก็ห่วงบ้านใหญ่แกมากค่ะ ขนาดลูกแกไปนอนยังโดนหลอก เขาบอกจะได้กลิ่นยาจากที่แกสูบก่อน แล้วแกจะเดินมานั่งยองๆจ้องค่ะ ถึงจะพูดว่าแกดูห่วงบ้านใหญ่ แต่จริงๆ แกก็ดูแลทุกอย่างในเขตทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็ก แล้วที่สำคัญเลยคือแฟนเราบอกว่า บ้านเขามันเป็นทางผ่านผี คือที่เขาเล่ามันน่ากลัวมาก แฟนเราจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะ ชื่อหนึ่ง คือหนึ่งเป็นคนที่เซนส์แรงมาก เขาจะมองเห็น จะได้ยินอะไรมากกว่าคนอื่น แล้วเขาก็ห้ามแฟนเราว่าช่วงสี่โมงถึงหกโมงเย็นห้ามนอน เพราะจะโดนผีกวน ซึ่งแม่แฟนเราก็บอก เพราะแม่แฟนเราชอบนอนกลางวันแล้วโดนหลอกบ่อยมาก แล้วหนึ่งก็ยังมาเล่าให้ฟังอีกว่าเจออะไร หนึ่งบอกว่าหนึ่งได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่บนหลังคา แบบหลายคนวิ่ง แล้วก็วิ่งรอบๆบ้าน ทั้งเห็นเงาดำๆตัวสูงเกือบเท่าเพดาน กำลังจะเข้าประตูมา แล้วบ้านแฟนเป็นกระจกมองไปเห็นทาง ซึ่งเป็นจุดเห็นผี หนึ่งบอกว่าชอบได้เห็นผีมายิ้มให้ตรงนี้ประจำ เหมือนเข้าบ้านไม่ได้ เลยมาหลอกมาแกล้งเฉย คือมันมีเรื่องเยอะกว่านี้มากที่เล่ามา แต่เราจะไปนอนที่นั้น เรากลัวมาก เขาก็ถามว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวจะหาโรงแรมให้นอน แต่เราก็ไม่อยากจะให้มันลำบากเขา เราเลยอยากรู้ว่าทำไงได้บ้างค่ะ
เรื่องของสมาชิกพันทิปหมายเลข แปดเก้าสองศูนย์ห้าสี่สอง ครับ สวัสดีค่ะ เราชื่อเฟอร์ เป็นหนึ่งในเด็กวงโยโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในปริมณฑล เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เราเล่นทรัมเป็ต เราอยู่วงมาตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วค่ะ คือห้องวงจะอยู่ตึก อี ห้า อยู่ชั้นล่างสุด ตรงข้ามห้องด้านซ้ายจะเป็นสนามกีฬา ตรงข้ามด้านขวาจะเป็นห้องม ห้า ที่ตอนดึกๆน่ากลัวมาก และมองตรงไปจากห้องวงจะเป็นตึกใหม่ที่กำลังสร้าง ข้างๆห้องวงจะมีบันไดค่ะ ซึ่งแม่บ้านจะปิดประตูบันไดตั้งแต่ห้าโมงเย็น ตอนนั้นเรากับพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นกำลังซ้อมนอกเวลา ปกติพวกเราจะกลับบ้านกันทุ่มสองทุ่ม แต่วันนี้เรากลับบ้านกันห้าทุ่มค่ะ เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆ เราอยากเข้าห้องน้ำมาก เลยชวนโลมาเพื่อนเราเองค่ะ ซึ่งเป็น แอล จี เอช ที คิว พลัส โลมาก็ถามเราว่าจะไปจริงหรอ ดึกมากแล้วนะ เราก็ตอบเขาว่าไปสิ กูปวดฉี่ ซึ่งจากตึก อี ห้า ไปห้องน้ำนี่ไม่ใช่ใกล้ๆเลยค่ะ ต้องเดินไปค่อนข้างไกลเลย เลยชวนเพื่อนไปด้วยอีกคนนึงคือจูน ทางไปห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด จำเป็นต้องผ่านลานอเนกประสงค์ที่มีโต๊ะเก้าอี้เก่าๆเยอะๆ ตอนกลางวันปกติมาก แต่ตอนกลางคืนน่ากลัวโคตรเลยค่ะ เราเข้าห้องน้ำเรียบร้อย เหตุการณ์ปกติดีค่ะ พอเดินไปถึงห้องวง พี่ในวงคนนึงชื่อพี่เป็ด เขาถามว่าเฟอร์ไปทำอะไรในห้องม ห้า เดี๋ยวก็โดนผีหลอกหรอก พี่เป็ดพูดประโยคนั้นเสร็จ เราสามคนยืนตัวแข็งแล้วต้องหน้ากันเลยค่ะ เราตอบพี่เป็ดไปว่า หนูเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา วันนี้หนูไม่เคยเข้าไปห้องนั้นเลย พี่เป็ดแกหน้าซีด พี่แกถามทุกคนเลยว่า มีใครเข้าไปในห้องม ห้าไหม ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ พี่เป็ดแกเล่าให้ฟังว่า เจอคนในห้องม ห้า ลักษณะเหมือนเราเป๊ะเลย ยืนอยู่ในห้องนั้น เห็นแค่เงาเพราะไฟปิดสนิท แต่ยังมีแสงไฟลางๆจากห้องวงอยู่ พี่พีแกห้าวมาก ไม่เชื่อเรื่องผี แกเดินไปเปิดประตูห้องนั้นเลยค่ะ ห้ามไม่ฟังด้วย แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก มันล็อกจากข้างใน ทุกคนขนลุกซู่เลยค่ะ พี่พีแกเอาไฟฉายส่อง ปรากฏว่าไม่มีใคร จังหวะนั้นลมแรงมาก ทุกคนรีบวิ่งเข้าห้องวง นั่นคือ safe zone ของพวกเราค่ะ ทุกคนคุยกันว่าคนที่พี่เป็ดเห็น เขาคือใคร ในห้องวงบรรยากาศเย็นเฉียบฝนตกปรอยๆ ฟ้ามืดสนิท แอร์ ยี่สิบห้า องศา พร้อมเครื่องดนตรีที่ถูกเก็บเรียบร้อย เรา โลมา จูน จับมือกันแน่นเพราะกลัวมาก ทุกคนรีบกลับบ้าน ตอนกลับบ้านต้องจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ กลับบ้านด้วยกัน หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้ากลับดึกอีกเลย